ข้างหลังผมมันคือเกาะแหวนครับ เป็นเกาะที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดตรังเลยนะ โดยที่ทริปนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดำน้ำลอดถ้ำและโผล่ขึ้นมาหายใจภายในถ้ำครับ โอ้
มันจะมีทางเข้าอยู่สองทางแล้วแต่ว่าเราจะวางแผน
ครับ ถ้าเราไปเห็นปะการังเทียมที่เป็นรถไฟอะนะจะเห็นแค่โบกี้แต่ที่นี่คือมีหัวรถจักรแล้วก็มีรางมีอะไรด้วยนะ
หัวใจของนักดำน้ำเลยครับเนี่ยใช่ครับ
หัวใจเลยนะ โอ้โหพอจะลงไปดำน้ำนะครับฝนตกหนักเลย โอ้โห สวัสดีครับผมเต้ย Go Went Gone ไปไม่เว้นครับ วันนี้นะเดี๋ยวเต้ยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดำน้ำ ในจุดที่ข้างใต้ครับเหมือนกับเป็นสวนดอกไม้ใต้ทะเลเลยนะในจังหวัดตรังนะครับซึ่งแรงบันดาลใจในทริปนี้นะครับเกิดจากที่ผมครับเป็นเพื่อนกับพี่พฤกษ์มอตนอยรีสอร์ทที่จังหวัดตรังครับเขาโพสต์รูปนี้ครับ แล้วผมอะพอเห็นแล้วแบบ พี่มันคือที่ไหนครับแต่มันสวยจังมัน colorful จังเลยมี soft coral อะไรสวยจังนะเนี่ยพี่ก็บอกว่าอยู่ในจังหวัดตรังครับนะแล้วก็ความพิเศษอีกก็คือ ที่เต้ยเห็นอ่ะ ไอ้ soft coral อ่ะมันไม่ได้อยู่บนกองหินนะแต่มันอยู่ บนปะการังเทียมครับ นั่นแหละนี่คือความที่ผมตกใจตอนแรกเลยอยู่ปะการังเทียมเหรอวะอะไรเนี้ย เลยถามว่าถ้าผมจะไปผมต้องทำไงบ้างครับ พี่พึกเขาบอกว่าให้ติดต่อกับเลตรังไดวิ่งนะครับเขาเป็นแบบว่าศูนย์ที่รับสอนดำน้ำนะครับสถาบันของพาดี้แบบ 5 star เลยนะครับก็จัดทริปดำน้ำทั่วประเทศเลยนะพอผมติดต่อไปใช่ไหม ครูปาล์มเขาก็บอกว่ายังมีสถานีรถไฟใต้น้ำด้วยนะซึ่งปกติว่าถ้าเราไปเห็นปะการังเทียมที่เป็นรถไฟอะนะจะเห็นแค่โบกี้แต่ที่นี่คือมีหัวรถจักรแล้วก็มีรางมีอะไรด้วยนะ <laughs> แล้วความพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับก็คือยังมีจุดที่แบบว่าเราสามารถดำน้ำลอดถ้ำไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาหายใจภายในถ้ำได้ด้วยอ่ะนั่นแหละ ก็แบบโอ้เป็นอะไรที่ unseen มากแล้วก็ไม่นึกว่าในจังหวัดตรังนี่ครับจะมีกิจกรรมหรือว่ามีสถานที่แบบนี้ด้วยนะครับโอ้ จะเป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับครูดิวครับครูดิวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้คือที่ไหนครับครู
ตรงนี้คือจะเป็นท่าเรือหาดยาวครับผม
ท่าเรือหาดยาว
ใช่ฮะ
แผนวันนี้เป็นไงบ้างครับครูจะไปที่ไหนบ้าง
แผนวันนี้นะครับ ที่จริงถ้าตามแผนเมื่อวานเนี่ย เราจะดำกัน3ไดนะครับ แต่ว่า
อืม
วันนี้เนี่ยเกิดมีฝนมานะฮะเราก็จะลดไป1ไดนะครับก็เหลือ <laughs> ใช่ครับเพราะว่าดูจากสภาพอากาศแล้ว
อืม หนึ่งได้เลย เออ
เพราะว่า เรือที่เราใช้เดินทางไปเนี่ยฮะก็จะเป็นเรือหางยาวครับเป็นเรือเล็กนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นความปลอดภัยนะครับเป็นหลักนะครับไดแรกที่เราจะไปดำเนี่ยเขาจะเรียกว่ากองปะการังเทียมครับ
อ่า อ่า ทางเทียม
กองปะการังเทียมกองนี้เนี่ย ผมสามารถพูดได้เลยว่าเป็นกองปะการังเทียมนะครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับว่าที่มันมีแบบ
อืม
soft coral คุมทั้งกองอะไรแบบนี้ครับคือจะไม่ค่อยมีเลยครับ
อืม
สามารถไปหาดูได้เลยครับ <laughs> ทั้งทั่วประเทศไทยครับจะไม่ค่อยมีเลยครับกองปะการังที่
อืมอืมอืมใช่ อ่า
มี soft coral ปะการังอ่อนคุมแบบนี้นะครับ
อ่า
จะไม่ค่อยมี
เห็นว่าที่นี่มันมีรถไฟด้วยเหรอ
ใช่ครับจะมีโบกี้รถไฟครับกับประติมากรรมครับเป็น
ทันวันนี้ไหมคิดว่า
วันนี้ <laughs> น่าจะไม่ทันครับ
น่าจะไม่ทันเนาะ
เพราะว่า dive site มันอยู่ห่างกันเกินไปครับ
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้เราไปดำโบกี้รถไฟเราก็จะต้องไปขึ้นอีกท่าเรือหนึ่งเพื่อ
เอาอีกท่าเรือหนึ่ง
ง่ายในการเดินทางไปไดไซต์
มันก็จะใกล้กว่าใช่ไหมใกล้ออกได้เดินทางกันยังครับเนี่ยใกล้ยังเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวกัปตันบอกเดี๋ยวดูฝน
อีกนิดนึงนะ
อีกสักแป๊บหนึ่งครับใช่เพราะว่า
โอเค
ดูสภาพอากาศแล้วก็ไม่ค่อยเป็นใจให้เราเท่าไหร่ครับผมวันนี้
อืม ตอนนี้คือนักเลยครับ นักเลยครับมันตกนักเลยครับต้องปิด น้องแรกจากสถานการณ์อะไรมันผือมั้ง
ดูจากสถานการณ์แล้วถ้าเราออกไปข้างนอกเขื่อนมันก็จะแรงกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้นี่เรานี่เขื่อนมันยังแอบเรายังแอบเข้าอยู่เลยเรายังแอบเกาะอยู่เลยครับพอถ้าออกไปเราก็คือโดนเต็มๆเลย
ในวันนี้เลยใช่ไหม เออ ครับ
ครับเพราะว่าได้ไซเรามันอยู่กลางห้าวเลยครับไม่มีเกาะไม่มี
อืม
อะไรบังเลย
ก็ต้องกลับนะครับ เออโอ้เสียดายมากเลยครับเดี๋ยวไว้มาครั้งหน้าเนาะ เนี่ยครับบางทีธรรมชาติต้องเป็นธรรมชาติเป็นผู้กำหนดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็รอบมาวันเถซองเลยนะรอบมาครั้งเถซองแล้ว ถ่ายเรื่องอะไรนะนี่
ท่าเรือหาดยาวครับ
หาดยาวนะพอวันนี้แรกมัน สถานการณ์ดีใช่ไหม
อากาศดีมากครับวันนี้ดูแล้วน่าจะไม่มีลมมีคลื่นอากาศน่าจะดี แซงก็โอเค
วันนี้จุดนี้คือจุดที่เราเลี้ยวหัวลบวันนั้นนะแต่วันนี้คือนิ่งมาเลยไซเลยวันนี้ ตอนนี้ก็มาถึงกลางทะเลแล้วนะ
ปะการังเทียมกองนี้นะครับความเป็นมาคือที่จริงแล้วที่ตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นลานทรายล้วนเลยจะเป็นลานทรายใช่ครับจะเป็น
อ๋อกวางเลยเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลานทรายปนเลนซึ่งที่นี่เนี่ยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยเขาก็มาสำรวจว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่มีกองหินไม่มีอะไรเลยใต้น้ำที่นี่แล้วเนี่ยเขาก็มีโครงการเพื่อที่จะสร้างบ้านปลาเขาก็เลยเอาก้อนอิฐบล็อกเนี่ยครับหรือว่าก้อนปะการังเทียมเนี่ยครับเอามาทิ้งตรงที่แบบเป็นลานทรายโล่งๆเพื่อที่จะให้บ้านปลาเพื่อที่จะให้ปลาเล็ก มาอาศัยอยู่
dive site นี้นะครับตั้งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะลิบงอำเภอกันตังครับ มีความลึกประมาณ 11-14 เมตรเลย ซึ่งปกติแล้วครับเท่าที่ผมเห็นปะการังเทียมมาหลายๆที่เนาะ ผมมักจะไม่ค่อยเห็นดอกไม้ทะเลหรือว่าปะการังอ่อนเกาะเยอะขนาดนี้นะก็คือผมว่าแหล่งดำน้ำตรงนี้ครับคือสวยอลังการถือว่าเป็นสุดยอดทะเลตรังตอนใต้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับครูทรครับครูทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูทรครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับครู
ตอนนี้เราอยู่ที่ปากเมงครับทางออกทะเลตรัง เดี๋ยวเราก็จะไปเกาะแหวนซึ่งออกทางนี้พอดีนะใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที แผนการในวันนี้เราก็จะไป โบกี้รถไฟ
ครับ
นะครับ ไปที่โบกี้รถไฟก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไป ที่เกาะแหวนซึ่งเป็นที่ถ้ำซึ่งเราจะไปดำถ้ำกันที่เกาะแหวนถือว่าพิเศษมากครับถ้ำที่เกาะแหวนเนี่ยคือความ
นี่เลย
พิเศษของที่นี่ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีคนมาดำมาก
นี่นะครับเรากำลังจะถึงเกาะแหวนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะดำทิศไหนของเกาะแหวนก่อน
เราจะดำทางทิศตะวันตกของเกาะแหวนครับ
ตะวันตกนะ
ใช่ครับชื่อ dive site ก็จะเป็นชื่อโบกี้รถไฟฮะ
รถควายรถไฟ
รถไฟครับรถไฟ
รถไฟอ๋อ <laughs> รถควาย
เกาะแหวนนะฮะก็จะมีปะการังเทียมซึ่งเป็นรถไฟใต้น้ำมา 4-5 ปีที่แล้ว
ครับ
ครับเพื่อเป็นจุดดำน้ำแล้วก็เป็นจุดประมงของชาวบ้านด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ
โอ้ นี่ครูวาดเองนะครับทุกคนภาพนี้
ใช่ครับนี่เป็น
โอ้
แนวการตั้งของรถไฟซึ่งจะตั้งกัน เรียงแถวแบบนี้นะครับรวม3แถว4แถวแต่ว่าก็จะมีหัวรถไฟหัวรถจักรที่นี่อยู่อันหนึ่งซึ่งจะเป็นป้าย
ครับ
เราจะลงจากทุ่นเนี่ยลงไปที่พื้นนะครับสิ่งที่จะเจอข้างแรกก็คือ
เป็นป้ายเลยโอ้
ป้ายของ สถานีรถไฟแล้วก็จะเป็นหัวรถจักรซึ่งเป็นหลักของที่นี่ที่นี่จะมีหัวรถจักรด้วยครับมีรางรถไฟ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
มีรางรถไฟให้รถไฟเชื่อมต่อกันทั้งหมด
อืม
แต่ละแถวนะครับก็จะมีแต่ละแถวก็จะมี3 4ถึง6ลำ6โบกี้นะครับ6 โบกี้
ครับ
จุด dive site ตรงนี้ฮะความลึกมันลึกไม่เยอะนะฮะแต่ว่า เราต้องลงไปอยู่ในความลึกนั้นนะฮะตลอดเวลานะฮะเพราะว่ายอดโบกี้รถไฟฮะ dive site ยอดโบกี้รถไฟตรงนี้ฮะยอดพื้นทรายจากโบกี้รถไฟเนี่ยสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณแค่2 เมตรเองฮะ
อืม
แล้วก็ความลึกของโบกี้ dive site ตรงนี้พื้นมัน18 เมตร19 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องหมั่นดู dive com ตลอดเวลา
เหมือนที่ผมเล่าไปให้เพื่อนๆฟังในไดที่ผมไปดำน้ำที่เกาะยีราปีจังหวัดปัตตานีครับว่า สิ่งสำคัญในการดำน้ำก็คือนาฬิกาไดคอม
คือหัวใจของนักดำน้ำเลยครับ DICOM ครับใช่ถ้าเราไม่มี
หัวใจเลย
DICOM เนี่ย ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยค่อนข้างสูงเลยครับผมใช่
ครับ แสดงว่าเราลงไป NDL เนี่ยถอยหลังกับนับเวลาชีวิตเราเลย
ใช่ ใช่ครับเราก็ต้องหมั่นดู DICOM บ่อยๆ
<laughs>
แต่ว่าใน DICOM ครับถ้าเราเกิดติด DCOM แล้วเนี่ยเราไม่ใช่เป็น DCOM เลยนะครับแค่เป็นความเสี่ยงอาจจะนะฮะแค่เป็นความเสี่ยงครับใช่
อืม อ๋ออาจจะนะ
ถ้าติด DCOM เลยเนี่ยยุ่งเลยนะ
นะ
ครับ
การติดดีคอมเพื่อนๆก็คือมันเป็นโรคน้ำหนีบนะ
ใช่ครับโรคน้ำหนีบหรือที่ชาวบ้านเรียกกัน
มันเป็นโรคที่ นักดำน้ำทุกคนมีโอกาสจะเจอกันนะถ้าเราเป็นโรคน้ำหนีบนะครับ จุดที่โรงพยาบาลที่ใกล้สุดของที่นี่คือที่ไหน
โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดของที่นี่ก็จะเป็นวัชระภูเก็ตเลยครับ
ภูเก็ตเลยโอ้กี่ร้อยโล
ใช่ครับภูเก็ตเลย ก็หลายร้อยอยู่ครับผม
ทริปนี้นะครับผมก็จะมีนาฬิกาตัวนี้ครับ Garmin Descent MK2S นะครับก็คือมันเป็นนาฬิกาที่แบบว่าเป็น multi-sport นะได้ทั้ง dive com แล้วก็ multi-sport นะมันเหมือนกับเชื่อมโลกทั้งสองใบเข้าหากันเลยนะทั้งบนบกและในน้ำนะ แบบนี้คือขุ่นเลยใช่ไหมครู
ถือว่าคุณในระดับ 4
ระดับ4มันเต็มเท่าไหร่ครับ
5 พอ
เห็นไหม <laughs> ก็คือลงไปมองไม่เห็นเลยเพื่อนเดี๋ยวต่อไปนะครับตรงนั้นมันเกาะแหวนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำมันนะ ลอดลงไปแล้วก็ไปโผล่ขึ้นไปหายใจในถ้ำนะจ๊ะ หลังจากที่ขึ้นมาจากไดแรกนะครับไดรถถังเอารถถังมาไดรถไฟเอาไป หลังจากที่ขึ้นมาจากไดแรกนะไดรถไฟขบวนรถไฟนะก็นาฬิกา Garmin Descent MK2S เนี่ยครับมันก็ขึ้นเตือนเลยนะครับว่า ห้ามขึ้นบินนะภายใน23 ชั่วโมงเนาะ ไอตัวเวลานี้มันน่าจะคำนวณจากไนโตรเจนที่เราสูดหายใจเข้าไปนะถ้าเพื่อนๆที่เคยเรียนหลักสูตร Open Water นะก็จะเข้าใจเลยว่าหลังจากที่เราดำน้ำเสร็จนะเรา ห้ามขึ้นเครื่องบินทันทีนะ <laughs> ไม่งั้นไนโตรเจนที่สะสมในร่างกายเราในกระแสเลือดเราอะมันจะเกิด เขย่าเกิดการเขย่าเกิดการเป็นฟองนะอันตรายได้นะครับก็นาฬิกาเนี่ยมันก็ นับเวลาถอยหลังให้นะ ซึ่งปกติแล้วครับควรที่จะวันหนึ่งอะนะมาดูอาหารมื้อเที่ยงของเรานะครับ ดัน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 
เครื่องแกงไข่ดาว
เครื่องแกงไข่ดาวนะครับโอ้ย นี่เขาคือใส่ Tupperware มาอย่างดีนะครับนี่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆกับเกาะแหวนตรงรูนั้นอะตรงร่องนั้นอะ จะมีถ้ำลงไปด้วยนะ โอ้ยตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้น
จอดข้างนอกดีกว่าครับนะตอน จอดข้างนอกก็ได้ครับ
โอ้ยเราต้องลงไปใน
ถ้าปลูกต้นขึ้นครับขึ้น
ถ้ำอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าถ้ำนะฮะหน้าถ้ำแบล็คเพิร์ล
ครับ
ที่อยู่เกาะแหวนแต่ก่อนนี้ก็จะเป็นถ้ำที่ใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่กว่านี้เพราะว่าก่อนที่หินนี่จะถล่มลงมาคือจะเป็น
อ๋อนี่คือถล่มเหรอครับครู
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นเพิงใหญ่เป็นถ้ำใหญ่หินที่กองอยู่หน้าถ้ำเนี่ยก็จะมีตอกซอกซอยให้เราได้เดินทางผจญภัยนิดหน่อย
ครูเป็นคนพบได้ไงครับ
นักดำน้ำรุ่นเก่า เขาเจอมาก่อนแล้วตั้งนานแล้วนะฮะทีนี้พอถึงวันหนึ่งที่หินมันถล่มเนี่ยเขาก็คิดว่ามันปิดไปแล้วแต่ว่ามีนักดำน้ำรุ่นที่ก่อนนี้เขามาเจอเขาก็บอกว่ามีถ้ำนะมีถ้ำนั้นเราก็เลยมาดำหาดู
อืม
ครับแล้วก็เจอถ้ำจริงๆแล้วก็เป็นถ้ำ ที่เหมาะสำหรับนักดำน้ำ ที่อยากผจญภัยหาความรู้สึกกับการดำถ้ำสิ่งที่เราต้องมีก็คือไฟฉายแล้วก็มี
ไม่เลยนะ
buddy เข้าไปด้วย
ครับ
นะน่าจะดีที่สุดมี buddy มีทีมถ้ำไม่ใหญ่จนเรียกว่าถ้ำที่มันอันตราย
ครับทำไมตรงนี้ตั้งชื่อว่าถ้ำไข่มุกดำครับ
ถ้ำไข่มุกดำเนี่ยได้ชื่อมาจากท่านหัวหน้าอุทยานคนเก่าที่ชื่อหัวหน้ามาโนดเราเรียกหัวหน้ามาโนดนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเป็นคนตั้งจะมีชื่อถ้ำอยู่ตั้งอยู่หน้าถ้ำท่านได้ทำลายเข้าไปเพื่อความปลอดภัยด้วย
ครับครูวาดเองเหมือนเดิมใช่ไหมครับโอ้โห
นี่ ครับ มันจะมีทางเข้าอยู่สองทางแล้วแต่ว่าเราจะวางแผน
ครับ
อันไหนก่อนถ้าเข้าทางนี้ก็คือเริ่มได้แรกเลยเพราะว่ามันจะอยู่ที่ผิวน้ำแค่ประมาณ2
อืม
เมตร
อืม
3 เมตรนะครับอยู่
โทษทีครับครูไอทางเข้านี้คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
หินก้อนแรก
ตรงนี้นะ
ครับ อ๋อ <laughs> เปลี่ยนทางแล้ว
อ๋อ
เนี่ยฮะมันอยู่ข้างหลังอันแรกเนี่ย
ครับ
อยู่ข้างใน ถ้าเกิดเราทางนี้เราก็ลงไปลึกได้เลย
อืม
ดำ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 ออกมาแล้วก็เข้า ตามซอกหินนี่ก็ขึ้นเรือ
ครับ
ขึ้นผิวน้ำได้
ครับ
ในเวลา50 นาที
อืม
ถ้าเกิดเราเข้าทางนี้ เราก็ดำดำแล้วก็ ถ้าเกิดเราออกทางนี้หมายความว่าได้เราจบเพราะว่ามันตื้นแล้วก็
อืม
เท่ากับ safety สอบไปในตัว
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดู โอ้ นี่หินย้อยครับครู ถ้ำไม่กว้างมากนะ ก็คือมันเป็นฝ้าหมดเลย ครับลักษณะหินข้างในถ้ำนี้เป็นยังไงครับครู
ในมีความชื้นมันมี อากาศครับทำให้เกิด การ งอก เป็นหินงอกหินย้อยได้
ครับ
ครับ
แล้วมันมีค้างคาวไหมครับครู
ค้างคาวไม่มีครับ ไม่สามารถมีสัตว์ปีกอะไรเข้ามาได้
อ๋อเพราะว่าน้ำมันไม่ถึงนะเพื่อน
ครับครับ
เอาไม่ใช่อากาศ มันไม่มีรูบินเข้ามาเลยวิธีเดียวที่จะเข้ามาในถ้ำนี้นะครับก็คือการดำน้ำลงไปอย่างเดียวนะครับ ก็คือในนี้ครับอยู่นานไม่ได้นะครับจะเริ่มหายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ นี่ผมหูจะอื้อตลอดเลยไม่รู้เป็นไรนะครับ อยู่นานไม่ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับทริปดำน้ำในจังหวัดตรัง แต่ละจุดนั้นคือ unseen สุดๆไปเลยใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจทริปในแนวนี้นะบางจุดนะครับก็สามารถที่จะดำน้ำแบบ snorkel หรือว่า free dive ก็ได้นะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดต่อพี่พฤกษ์มดตะนอยรีสอร์ทได้เลย และถ้าจะเป็นดำน้ำลึกแบบผมนะ ก็สามารถติดต่อครูปาล์มเลตังไดวิ่งได้เลย ส่วนนาฬิกาไดคอมที่ผมดำน้ำทุกทริปนะ ถือว่าเป็นชีวิตใต้น้ำของผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำบรรยายนะครับ และสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณอุทยานแห่งชาติเจ้าไหม ที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ผมขึ้นบินโดรนเพื่อถ่ายภาพมุมสูงด้วยครับ คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามมาเลยครับ